ได้ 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 เจิมด้านหลังก็ได้ สร้างเสา 1,000 บาท สาธุ เอาอย่างนี้ดีกว่า โยมพี่มาจากไหน หาดใหญ่ อ๋อ เอาอย่างนี้ดีกว่า โยมพี่ละร่วมบุญกับพระอาจารย์ 1,000 บาท พระอาจารย์จะแบ่งเป็น 2 กองบุญ กองบุญหนึ่งคือสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรม อีกกองบุญหนึ่งพระอาจารย์จะเก็บรวบรวมปัจจัยซื้อที่ถวายวัด โยมพี่จะได้บุญด้วย ดีไหมอะ อย่างน้อยๆเราได้ที่ โอ้ พูดแล้วขนลุก สาธุ แม่ใหญ่เด้อ ให้เจ้าร่ำให้เจ้ารวยเด้อ ขายเท่าไหร่เนี่ย 3 ล้าน 3 ล้านเท่าไหร่ 3 ล้านเท่าไหร่ 3 ล้าน 9 แต่ถ้าเอาจริงๆก็ 3 ล้าน 5 ก็ขายเนาะ ถ้าได้ 4 ล้านล่ะ นะ ถ้าได้ 4 ล้านถวายแก้บนเท่าไหร่นะ เอาไปเลย 300,000 เอ้ย หายโล่งอก คนนี้ก็เหยียบขึ้นมาแล้ว ทำไมถึงจะขาย กี่ไร่อะโยมพี่ 4 ไร่ 75 ตารางวา อยู่ที่จังหวัด ขายที่อุดรนี่เหรอ โอ้ คนอุดรเฮาบัด สมพอจังหน้าตาดีเนาะเฮาเนาะ คนอุดรแถวอีสานบ้านเฮานี่คนหน้าตาดีนะ มีไหมคนใต้อยู่นี่มีไหม อย่าบอกว่าไปถึงอุดร ไปถึงทางใต้ก็บอกว่าทางใต้หล่อ ทางใต้สวย มาถึงอุดรก็บอกว่าทางอุดรทางเนี้ย ปังๆเด้อ ขอให้ได้ขายนะ ทีนี้ไปเอาธูปมา จุดเลย คนขายที่จุดธูป อธิษฐานก่อน ขายดีๆนะ รวยแล้วอย่าลืมกัดเจอมือยังเนี่ย เอามา สาธุประโยชน์ อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้ เนี่ยเพิ่งพ้นวิกฤต เหนื่อยมากเลยนะเนี่ย แล้วก็เพิ่งเสียตังค์มาเยอะเนี่ย เนี่ย ขายอืดๆอาดๆเนี่ย เงินไม่อยู่ หาเงินนะหาเก่ง แต่เสียอย่างเดียวนะเรานะ คือแบบว่าเป็นคนที่ทำอะไรทำจริงทำจัง บทเอาก็เอา เอาจนเอาได้ ดื้ออะ รู้จักคำว่าดื้อไหม แต่พอไม่เอาก็คือไม่เอา ให้ฟรีก็ไม่เอา บางครั้งบอกว่าเป็นคนใจดี แต่บางครั้งบางคราวก็ความใจดีของเราทำให้เราเสียใจเลย เพราะฉะนั้นขอให้ผ่านพ้นวิกฤต ขอให้ปังๆ สวดคาถาเงินล้านไหมเนี่ย วันละกี่จบ ถ้าสวดได้ถูกทุก ฟังนะ ถ้าสวดได้ถูกทุกคำ พระอาจารย์ให้ได้รูปประคำเส้นนี้ไปสวด เอาลองดูนะ สะดุด ก็คือ สะดุดนะได้ไหมโยม ฮะ ยังไม่ได้ มันยังไม่ได้บอกก่อนท่านอยากได้ต้องตอบคำถามเอาไปจุดธูปมาก่อน โอ้โหเกือบจะได้แล้ว ดูก่อน เอาถ้าตอบคำถามถูกหลวงพ่อฤาษีลิงดำอยู่วัดอะไรอำเภออะไรตำบลอะไรแล้วก็ชื่อวัดอะไร วัดท่าซุง ไอ้ย่าผิดแล้ว อุทัย นะ เอาเดี๋ยวไปจุดธูปมาก่อนคนขายที่เอามาทางด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ โอ้เกือบได้แล้วนะถ้าไม่สะดุดเนี่ย อ๋อเดี๋ยวให้เดี๋ยวอธิษฐานก่อนพระอาจารย์จะมีคำถามนะ เอามาเข้ามาไงอันนี้ขายที่บ่เอาขายที่ไปจุดธูปมาเลยมาทางด้านนี้ด้านนี้ อันนี้ขายที่หรือเปล่าเนี่ย พระสิเป็นล่มเงินธูปไหมล่ะ เอามาทางด้านนี้เลยนะ จะกลับแล้วเหรอ กลับแล้ว อยู่กี่วันแล้วเนี่ย3ดูก่อน อันนี้มาปฏิบัติธรรมได้กี่วันแล้ว3 วันขี่รถอะไรมา ขี่รถทัวร์ต่อด้วยซาเล้ง
3 ที่
3 ที่
ใช่ต่อมาจากอุดร
โอ้โหเสียเงินเท่าไหร่เนี่ย นะ
ไม่เท่าไหร่หรอก ต่อละร้อยละร้อย
ต่อละร้อยละร้อยมาปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์เป็นไงบ้างอ่ะ
ก็ดี
ก็ดีเนาะ
ใจศรัทธาไง
กินข้าวมื้อเดียวพอไหวเนาะ จากอ้วนๆน้ำหนักลดปื๊ดเลยฮะ นี่ก็โยมมา เปิดโชคเปิดลาภจากอุตรดิตถ์อันนี้ทำอะไรเนี่ยฮะ
ก็สมทบ
สมทบอ้าวว่างลงสมทบอะไรเนี่ย
สมทบทุนแล้วแต่
สมทบทุนแล้วแต่
เสาก็คือถวายไปแล้วไง
โอ้นี่โยมถวายพระอาจารย์ 1,100 บาทอาสาธุเอาพระอาจารย์คืนให้ 1,000 เก็บไว้เด้อ เอาสาธุดีไหมเคยเจอพระแบบนี้ไหม ไม่เคยเนาะโอ้ไม่เคยนี่ดีนะที่เจอพระลินนะไม่นั้นเจอพระรูปอื่นนี่หมดไปหลายพันแล้วเจ้าเอาคืนให้1,000เด้อส่วนอีก100พระอาจารย์จะเอาซื้อที่เนาะซื้อที่ถวายวัดสาธุขอให้เจ้าโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่1เด้อถ้าถูกรางวัลที่1 30 ล้านถวายเท่าไหร่เนี่ย
ถวาย2 ล้าน
ถวาย2 ล้านอีก28 ล้านเลย
ก็เอาไปพัฒนา
อ๋อจะไม่ขายรถนั่นเหรอ
ขาย
ยังขายอยู่เนาะขายเหมือนเดิมสาธุ คนขายที่นะ จะกลับเลยเนาะเนาะสาธุเด้ออนุโมทนาบุญเด้อไม่ใหญ่เด้อ อันนี้ก็จะกลับแล้ว
บุญสัมพันธ์กัน
หันหน้าไปทางโน้นคนขายที่นะ มาหมดกันหรือยังคนขายที่ สาธุเดินทางปลอดภัยเด้อ
ถ้าขายรถก็กลับมาใหม่
มาได้ สาธุนี่ก็บุญแล้วได้ถวายหลายครั้งแล้วเนี่ย ได้รูปประคำอีกแล้วไม่ธรรมดานะ สาธุเด้อ เดินทางปลอดภัยนะ ได้ ที่ราชบุรีเนาะ หันหน้าขึ้นโน่น คนขายที่นะตั้งนะโมสามจบส่วนคนที่ไม่ได้ขายที่อย่าตั้งนะโมนะโยมนะ เดี๋ยวที่หายนะคนขายที่นะ ด่วนๆเด้อตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ข้าพเจ้า ชื่อ ขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอบูชาพระพุทธเจ้า บูชาพระธรรม บูชาพระสงฆ์ บูชาบิดามารดา ครูบาอาจารย์ พ่อปู่แม่ย่า ปู่องค์ดำ แม่ย่ามณีจันทร์ ขอให้ท่านทั้งสอง มาเปิดโชคเปิดลาภ มาเปิดบุญเปิดบารมี มาเปิดดวงชะตาเศรษฐี ขอให้ข้าพเจ้า ได้ขายที่ อยู่ที่จังหวัดอำเภอตำบลราคา
อยู่ที่ปทุมธานีบ้านเลขที่ 11/105
กายวาจาจิตตัง อาหังวันทา นาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตตัญจะมหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธปริตัง ด้วยกายวาจาใจ ข้าพเจ้า ขอพึ่งใบบุญ พ่อปู่แม่ย่า ในเรื่องการขายที่ขายทาง
เรื่องการขายที่ขาย
ข้าพเจ้าจำเป็น
ข้าพเจ้าจำเป็น
ที่จะขาย
ที่จะขาย
ด้วยบุญด้วยบารมี
ด้วยบุญด้วยบารมี
ของพ่อปู่แม่ย่า
พ่อปู่แม่ย่า
จงช่วยให้ข้าพเจ้า
ช่วยให้ข้าพเจ้า
ได้ขายโดยสำเร็จ
ได้ขายโดยสำเร็จ
ที่พระข้าพเจ้าจะขายเพราะว่า
ได้เพราะว่า
เราจะขายเพราะอะไรก็บอกท่านนะ
เรา
บอกบางคนก็เดือดร้อน บางคนก็เป็นหนี้เป็นสิน บางคนก็ไม่มีที่จะ คนรักษาก็เลยอยากจะขายก็บอกท่านนะ ขอให้พ่อปู่แม่ย่า จงบันดลบันดาล ให้เศรษฐีใจบุญ
เศรษฐีใจบุญ
ให้นายทุนใจดี
ให้นายทุนใจดี
มาซื้อที่
มาซื้อที่
ภายในไวๆ
ภายในไวๆนี้ด้วยเถิด
นี้ด้วยเทิน หากว่าได้ขาย
หากว่าได้ขาย
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะมาร่วมสร้างบารมี
จะมาร่วมสร้างบารมี
กับพ่อปู่แม่ย่า
กับพ่อปู่แม่ย่า
ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธา
ตามกำลังทรัพย์
ด้วยบุญบารมีครั้งนี้
ด้วยบุญบารมีครั้งนี้
พ่อปู่แม่ย่า
ปู่แม่ย่า
ช่วยข้าพเจ้าด้วยเถิน
ช่วยข้าพเจ้าด้วย
สาธุ ทีนี้เอาธูป16ดอกไปปัก แล้วก็มาหาพระอาจารย์ด้านนี้เด้อ ข้างนี้เด้อ ข้างกลางจักด้านใดนั่งด้าน ท่านใช้ธูปที่เจ้าไปใส่เมื่อไหร่ปักแล้ว ว่าแล้วใจร้อน ทีนี้พอปักเสร็จเรียบร้อยพระอาจารย์จะแนะนำ เคยขอตังค์แม่ไหม ตอนเด็กๆนะ ขอขายที่ก็อย่างนั้นละ ทำยังไงถึงได้ตังค์แม่ก็อ้อนใช่ไหมนี่ก็เหมือนกันอ้อน อ้อนไปอ้อนมาท่านใจเย็นท่านใจเย็น ก็บอกกับท่านอย่างนี้พ่อปู่แม่ย่านะปู่องค์ดำนะถ้าไม่ให้หนูได้ขายที่หนูจะฟ้องแม่ย่านะ ฟ้องเมีย ทีนี้ก็บอกกับแม่ย่าบอกว่าแม่ย่า ถ้าแม่ย่าไม่ช่วยนะจะไม่บอกนะว่าปู่องค์ดำเนี่ย ไปแอบมีชู้ พอพูดแค่นั้นนะ เขาอยากจะรู้ว่าเอ๊ะเธอรู้ได้ไง สังเกตดูนะ ไกลขนาดไหนก็ไปใช่ไหมคนเราถ้ารู้ว่าตัวผัวหรือว่าเมียมีชู้นะ อันนี้ก็เหมือนกันพอได้ขายเสร็จเรียบแล้วเราค่อยมาแก้บนอ๋อแม่ย่าไม่เคยนอกใจปู่เลยสักครั้ง แค่นั้นปู่กับย่าท่านก็ ดีใจแล้วอ่ะยกก้อนหินดูด้านเดียวนะเดี๋ยวพระอาจารย์จะแนะนำเอาขยับก้อนหินมานะ อึ๊บน้ำหนัก1 กิโลก้อนหินเนี่ยแล้วโยมจะจับอย่าเข้าใกล้พระอาจารย์อะไรเดี๋ยวไฟช็อต เนี่ยอธิษฐานจับด้านเดียวนั่งพับเพียบรู้จักพับเพียบไหมอธิษฐานบอกว่าหากว่าข้าพเจ้าได้ขายที่ขอให้ก้อนหินนี้ยกขึ้นเบาๆ ปึ๊บเนี่ย นี่ก็วางลง ทีนี้ก็อธิษฐานใหม่หากว่าข้าพเจ้าได้ขายที่ภายในไวๆนี้ขอให้อย่ายกก้อนหินขึ้น มันก็จะหนักเนี่ยมันยกไม่ขึ้นนะเนี่ย อ๋อเจ้าบ่ได้ขาย จังใดก็ได้ขายแหละอธิษฐานก่อนจำได้ไหมครั้งแรกคือหากว่าได้ขายขอให้ยกขึ้นครั้งที่สองหากว่าได้ขายอย่ายกขึ้นเอามือมาเฮ้าหาเงินซื้อที่เนาะเนาะ มาจากไหนเนี่ย เบิ้งเดียวเบิ้งเดียว การเดียว ข้างขวาก็ได้ เปิดโชครับทรัพย์นะ เปิดบุญบารมีนะปิดหนี้ปิดสินนะปิดอุปสรรคปิดปัญหานะได้เสี่ยงโชคกับเขาบ้างไหมเนี่ย เสี่ยงอยู่เนาะเอา309เด้อเจ้าเด้อคอยจะเขียนแต่ละคนแต่ละคนนะพอถึงคนนึงกับคนนึงแล้วเนาะ เอาอันนี้ได้เด้อ อึ๊บ อึ๊บหนักเนาะ ปกติมันโลเดียวเองนะอธิษฐานจับอย่างนี้สิจับอย่างนี้ อธิษฐานเนี่ยจับอย่างเนี้ย จับเนี่ยมันพอดีมือเลยเนี่ย แต่เราอย่าเอามือซอดลงก้อนอธิษฐานแบบ หากว่าพระอาจารย์อธิษฐานให้หากว่าคนนี้มีหนี้ขอให้ยกอย่าขึ้น พระอาจารย์อธิษฐานนะก่อนหากว่าคนนี้มีหนี้ขอให้อย่ายกก้อนหินนี้ขึ้น แสดงว่ามีนะเนี่ย โอ้ยอ๋อเจ้าเบิ้งโน้บ่เนี่ยเอา อธิษฐานว่าหากได้ขายที่ ก็ว่ากันไป อันนี้มาจาก อ๋อเครื่องกรองน้ำเดี๋ยวตามหลวงปู่ก่อน มาแล้วนะ หลวงปู่เฮา นิมนต์หลวงปู่เลยตามไปตามหลวงปู่ นะอันนี้มาแต่ไหนล่ะ สกลวางมือลง เปิดโชคเปิดลาภให้เด้อ เปิดบุญเปิดบารมีเปิดดวงชะตาเศรษฐีเปิดดวงมหาเฮงเปิดดวงมหารวยแก้ดวงตกแก้ดวงซวยนะให้โชคดีร่ำรวยนะทีนี้นะ อ้าวรวยแล้วอย่าลืมกันเด้อเอาอ้าว093เจ้าก็ซื้อเอารถ มีรถขายรถมีบ้านขายบ้านจนให้มันทึบไปละ ซื้อจนมันออกไปละเอ้า ขึ้นไหมอ่ะนั่นพี่ ขึ้น ครั้งที่สองหนักๆเอาลองอธิษฐานดีๆฮะ หากว่าคนนี้ธุรกิจเฮงธุรกิจปังขอให้ยกขึ้นเหมือนปุยนุ่นหากว่าคนนี้ยังไม่หวิดหนี้หวิดสิน ก็ขอให้เอาธุรกิจปังก่อนเนาะหากว่าคนนี้ธุรกิจปังๆขอให้ยกขึ้นเบาๆหากว่าธุรกิจเขาฝืดเคืองขอให้หนักเอา เบาอีหลี นี่ ถ้ามีคนมาอุปถัมภ์อุปถากขอให้หนักเอา ยกไปขึ้นบ่ โอ้โน เปิดสุขรับทรัพย์เด้ออ้าว เฮงๆรวยๆนะทีนี้นะ บ่รวยบ่ยอมเด้อเคาะหัวให้มา เอาเมื่อกี้นี่ลืมเคาะหัวเพียง อย่าบอกว่ากลับมาแน่ว่าแล้ว กลับมาได้ มา เอานั่นละมาเคาะหัวเอาสิ่งไม่ดีออกนะ พุทธามาอุณโมพุทธยะเอาเมื่อกี้นี่เจ้าสวดคาถาเงินล้านเอาค่อยให้ซ่าเนี่ย เอา อันนั้นเลยก้มหัวมาเลยเอา สาธุเปิดโชครับทรัพย์เปิดบารมีเปิดดวงชะตาเศรษฐีเปิดดวงมหาเปิดดวงมหารวยแก้ดวงตกแก้ดวงซวยเด้อไปเด้ออ้าวขอให้โชคดีร่ำรวยเด้ออีกไม่กี่วันจะได้รับ1 ล้านแต่ไม่รู้ว่าได้มาจากไหนนะ จะมีโครงการแล้วบ่ โอ้เดี๋ยวได้มีอันนี้ทำธุรกิจอะไรอีกบ้างกันเนี่ย อ๋อร้านขายไม้ สาธุอย่าลืมสวดคาถาเงินล้านเด้อ คิวต่อไปบัดนี้ สาธุ หมดแล้วลูกประคำคอย ยังเหลือแค่ลูกอยู่ในคอเดี๋ยวคำถามต่อไปนะ หลายคนบอกพระอาจารย์ทำไมพระอาจารย์ไม่เอามาให้คนบูชาพระอาจารย์เลย มันไม่มีนะโยมพระอาจารย์สั่งมาจากจีนนะ เขาเอามาส่งเส้นละ800เอาสิไปล่ำแล้วขายเท่าใดอันนี้ของเขาเนี่ย
100 ล้านค่ะ
100 ล้าน อันนี้ที่ของเราหรือ
ของแฟนค่ะ
ของแฟนแฟนอยู่ไหนล่ะ
อยู่สงขลาหาดใหญ่
สงขลาหาดใหญ่ทำไมถึงขาย
ไม่ได้ใช้อะไร
เป็นตึกหรือเป็นพื้นที่ว่าง
กว้างค่ะ
โอ้โห เศรษฐี100 ล้านหรอเนี่ย ถามแฟนหรือยังว่าจะขาย
ถามแล้วค่ะ
แฟนว่า
ทำเรื่องขึ้นศาลกันอยู่ ค่ะ เพราะว่าเขามาลุกที่
อ๋อ ก็เลยอยากจะขายทิ้งซะ
ค่ะ ก็เลยฟ้องศาลกันอยู่
นะ
นั่งขาเพิ่นอยู่นี่ได้
ปู่กับย่าเอ้ยช่วยให้เขาได้ขายได้เด้อ
อ๋อ
เอาให้ชนะก่อนแล้วค่อยขายเนาะ
จะรอคำพิพากษา 17 กรกฎาคม
โอ้ ให้ผ่านไปไวๆเด้อล่ะ ว่าซั่นบ่มีเงินเด้อ
จะมาแก้บนแล้วรำถวายด้วย
แก้บน ถ้าได้ขายได้ภายใน 3 เดือนหรือ 6 เดือนเนี่ย จะใช้เวลาขายเท่าไหร่เนี่ย
น่าจะฟังคำพิพากษาเดือนกรกฎาแล้วก็จะขายเลยค่ะ
มีคนมาถามซื้อยัง
ก็มีค่ะ
มี เขาให้เท่าไหร่
ยังไม่ได้คุยกันค่ะ ขอให้ชนะก่อน
ขอให้ชนะก่อนเนาะ แป๊บนึงนะ เอ้า ทำไมไปทางนั้นเลยล่ะ
สิให้ไปเพิ่นใจดี
อธิษฐานดีๆเด้ เอา ลองดูว่าถ้าชนะเขา เอาลองดูนะ ถ้าฟ้องชนะเขาเนี่ย อธิษฐานเลยว่าให้มันหนักหรือเบา อธิษฐานนะ มาเอา เมื่อกี้นี่หนักๆ วันนี้เบาๆ เนาะ เอา หากว่าโยมคนนี้ชนะเขาขอให้เบา หากว่าไม่ชนะเขาขอให้หนัก ปึ๊บ เอามือว่าง เอา ระวังหัวย่ายข้างหลังเด้อ เอา หากว่าคนนี้ไม่ชนะเขา ขอให้เบา หากว่าชนะเขาขอให้หนักเหมือนหินเหมือนผา เอา มา ไม่ใช่มือเจ้านะ เบิ่งเขาไหล โอ้ บ่ขึ้น แสดงว่าชนะเนาะ ชนะ เอา สาธุ เพียง เอา ยังบ่ทันเจอมือซ้ำเด้ เอา เอา เคาะหัว รู้ว่าชนะแล้วหนีเลยอ่ะ สาธุ เปิดโชค เปิดลาภ เปิดบารมี เปิดดวงชะตาเศรษฐี เปิดดวงมหาเฮง เปิดดวงมหารวย แก้ดวงตก แก้ดวงซวยเด้อ ไปเด้อ ขอให้ชนะนะ เอา มา หายทุกข์ หายโศก หายโรค หายภัยนะ เพียง เอา ไม่ใช่เคาะสองครั้งแล้ว เจ้าได้แล้ว อันนี้ขายเท่าไหร่เนี่ย 5 ไร่ ไร่ละ 900,000 5 9 45 ว่ะ ไม่ใช่ 59 เท่าไหร่ ใช่ไหม 59 ก็ 45 เนาะ ก็ 4 ล้าน 5 มา ขยับมา เจิมมือให้ เราเจิมให้เคาะหัวให้นะ เอา ขอให้ได้ขายไวๆ เด้อ เพียง บ่ได้ขายบ่ยอมเด้ ขายเท่าไหร่ ขายไร่ละ 3 ล้าน 5 กี่ไร่อะ 2 ไร่ คือเจ้าบ่สรุปทีเดียวเลย บอกว่า 6 ล้านหรือ 7 ล้านนั่น ขอให้ได้ขายไวๆ นะ อยู่ที่จังหวัด สาธุ มาทวนต่อมา ขอให้ได้ขายไวๆ เด้อยายเด้อ เอ้า คือบ่เจิมกระเป๋า เจ้าบ่ยื่นมา ข้อยก็บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดเนาะ เอา อันนี้เอาให้เด้อ เอามา มา อันนี้ก่อน นี่แม่นหยังอันนี้ เอามา มา อันนั้นก่อน เฮาคนนี้เขาสิไปลำแล้วนี่ เออ เอาคนไปลำก่อนเนาะ บางคนอยากเบิ่งหมอลำแล้วเด้เนี่ย เปิดโชคเปิดลาภ อันนี้ขอพรเรื่องอะไรเนี่ยแม่ ฮะ ขอพรเรื่องอะไรเนี่ย ขอให้มีโชคมีลาภ โชคดีร่ำรวยเนาะ สาธุ เอามา อันนี้ลำบ่ คนไหนกี่คนน่ะลำเนี่ย ปลดหนี้ปลดสินให้หมดหนี้หมดสินเด้อ มา เอา เปิดโชคเปิดลาภ เปิดบารมี เปิดดวงชะตาเศรษฐี แก้ดวงตก แก้ดวงซวยเด้อ เอามา ขอหวยมา สาธุ อันนี้มาแต่ไสนี่ ถ้าบ่ได้ลำบ่หรือจั่งใดนี่ เปิดโชครับทรัพย์นะ ปังๆ เด้อ มา เออ เปิดโชครับทรัพย์นะ ปังๆ เด้อ มา อันนี้มาจากอุดร แต่ไปอยู่ปทุม เฮงๆ ปังๆ นะ ขายเท่าไหร่ยังแม่
ขายแค่ 1,200,000
ขายแค่ 1,200,000 ถ้าได้ขายไวๆ นี้มาแก้บนเท่าไหร่เนี่ย ปังๆ นะ เปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมีนะ ตอนนี้กลุ้มใจหลายเรื่องอยู่นี่ฮะ โดยเฉพาะเรื่องเงินนี่ยิ่งกลุ้มใจ